ช่วงนี้ก็ เบรกไปก่อน
เออ
เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็อยากจะให้คือหลาย ๆ คนก็มีความกลัวเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็เบรกไปก่อน
อืม
แล้วก็รอช่วงจังหวะที่ดีขึ้น แล้วเราจะกลับมาทำงานกันอย่างเต็มเต็มสูบหรือว่าเต็มรูปแบบครับ
อืมก่อนหน้านี้เหมือนถามมุกก็บอกว่าสามได้ถ่ายได้ประมาณสี่คิวห้าคิวประมาณนี้อืม
ใช่ครับประมาณนี้เอง แต่ก็เป็นซีนที่แบบว่าสนุกสนาน เป็นซีน comedy ที่เราสามารถแต่งเติมในตัว character ของเราได้เยอะมาก
อืม
สี่คิวเป็นเป็นสี่คิวที่สนุกมากครับ
อืม
เพราะว่าแต่ละที่มันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆครับ
เคมีความฟินความจิ้นก็คือเต็มร้อยสำหรับคู่เราเข้มมุกมุกเข้ม
ครับ สนุกสนานครับ รับรองได้สนุกสนานจริงๆ comedy ทุกคนต้องรอดูเรื่องนี้ครับ
เออนู่นนี่นั่นให้
มีค่อนข้างที่จะครบครับ ทั้ง comedy ดราม่ามีในเรื่องของสอดแทรกในเรื่องของแง่คิดต่างๆ ในละครของเราว่าในเรื่องของการแบ่งชนชั้นวรรณะ
อืม
มีสอดแทรกเข้ามาเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนได้ดูครับ ถ้าถ้าถ่ายปกติ
ถ้าไม่เบรกอืม
ถ้าไม่เบรกก็น่าจะได้เยอะแล้วครับน่าน่าจะเจ็ดถึงสิบ
อืม
สิบคิวได้แล้วครับ ถ้าถ้าเกิดถ่ายปกตินะแต่ช่วงนี้ก็ชะลอไปก่อนครับโอ้โหแพรวๆครับ
อืม อืม โอเคไหม
แพรวๆมาก เป็นผู้ชายที่แบบว่ามีมิติค่อนข้างเยอะในตัวละคร มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเอาจริงเอาจังก็ได้ หรือจะก่อกวนแม่ยายก็ได้ จะแกล้งทุกคนมีมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดู แล้วทุกคนจะได้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งในตัวละครที่ผมได้ได้ดูแลอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ในแต่ละฉากที่มันเสี่ยงๆเราก็อยากเล่นเอง
เออ
อย่างเกาะลงเกาะรถอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากเล่นเอง
รอ
เพราะว่ามันมันเป็นซีนที่มันต้องเป็นเราอะ
อืมเลย
จริง ๆ ที่กองเขามี safety ให้ค่อนข้างดีครับ
อืม
ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
save ข้อศอก save เข่า save ร่างกายอย่างเงี้ยครับมีมีค่อนข้างบล็อกไว้เยอะ
อืม อืมกับเคยบ้านไร่เนาะ
ทุ่มสุดตัวครับ ครับผมทุกเรื่องนั่นแหละครับที่ที่ผมได้รับเล่นผมผมก็ทุ่มทุ่มหมด
อืม อ๋อ เอาเรื่องนี้ก่อน
ขอขอให้ขอให้เราได้เล่น
อืม
คิดถึงฮิปโปเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรดีขึ้นก็เดี๋ยววางแผนกันอีกที
อืม
อุ๊ยอากาศดีพี่เพราะว่า
มัน อากาศดีเนาะธรรมชาติ
รีสอร์ทของของมุกเนี่ย มันติดแม่น้ำแล้วมันไหลผ่านแล้วเย็นตลอดเวลาข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยงามครับสวยงาม
อืม
มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปเยี่ยมครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็ยังไม่ได้ สวัสดีปีใหม่เลย ตอนนี้ด้วยด้วยความที่ถ้ำนาคาเนี่ยก็มีปรับปรุงอะไรหลาย ๆ ส่วนเพื่อที่จะให้คนที่เดินทางไปได้ได้ขึ้นไปบนบนภูเขาหรือว่าไปในถ้ำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่ามีช่วงจังหวะไหนที่ว่าง พี่หนิงว่างทุกคนว่างทีมงานว่างอยากจะไปทำบุญที่บ้านผมก็เดี๋ยววางแผนกันเดี๋ยวรีบแจ้งเรื่อยๆครับไปเป็นแก๊งสนุกครับไปเป็นแก๊งสนุก
กลุ่มเพื่อน